เป็นอะไรและดีขึ้นกับเจมพอยังไงคะแนะนำตัวและผู้แนะนำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจันทกาสาระมาจากขอนแก่นนะคะ ผู้แนะนำก็คือพ่อสมัยนะคะ
พ่อสมัยอันนั้น พ่อสมัยแนะนำให้รู้จักสินค้าเจมพรมาค่ะ
ค่ะรู้จักสินค้าเจมพ่อค่ะเพิ่นตื้อ
ค่ะ
โทษทุกมื้อทุกมื้อ
เพิ่นว่าจังไดค่ะ
เพิ่นบอกว่าซื้อไปให้ลูกกินแน่จะได้ลูกคนใหม่เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะลูกเป็นอีหยังค่ะแม่
เป็นโรค
ผุนเบิ่งผุนเบิ่งผุนบ่เบิ่งน้องน้องสวย
ตับแข็ง ตับแข็ง เป็นโรคตับแข็งแล้วก็เป็นเบาเป็นความดันแล้วก็โรคหัวใจแล้วก็เป็น ไตน้ำขาขาบวมเป็นไต
อาการเพิ่นเป็นจังไดแม่ค่ะที่เฮาเห็น
อ๋อเพิ่นกะแบบว่าเพิ่นติดเหล้านะคะเพิ่น แบบคบหมู่บ่ดีก็เลยไปติดเหล้าเป็นตั้งแบบ แฟนเลิกกันนะคะแฟนมีเมียน้อยก็เลยเสียใจ
ค่ะ เสียใจบ่ดูแลเจ้าของแม่นบ่ค่ะ
ก็เลยจ้าก็ไปกินเหล้าก็เลยเป็นแบบว่า
เป็นแอลกอฮอลิซึมแม่นบ่ค่ะ
เป็น จ้าเป็นแอลกอฮอลิซึม
ตื่นนอนยามเช้าเฮ็ดจังไดก่อนค่อยเพิ่นค่อยสิลุกได้ค่ะ
โอ้ต้องเอาเหล้าหยอดปาก
ต้องเอาเหล้าหยอดปาก
ถ้าบ่ หยอดปากก็อ้าปากกินเขาบ่ได้แล้วก็ย่างบ่ได้
ค่ะ
พักนึงก็เพิ่นจะอดเหล้าเพิ่นก็นอนติดเตียงเลยค่ะ
ค่ะ
ต้องเอาเหล้าไปหยอดปาก
หลังจากกิน
ดี
สินค้าของเฮากินอะไรบ้างกาแฟกับเทโลพัท
เพิ่นจะ เพิ่นบ่กินกาแฟค่ะกินเทเลเสิร์ตค่ะที่แรกมีเทเลเสิร์ตบ่มีเทเลบา
อ๋อกินเทโลพัท เทโลเสิร์ต แล้วก็เทโลพัทนะ
ค่ะตอนหลังค่อยมี
กินจักมืออาการเพิ่นดีขึ้น
เพิ่นกินกระปุกแรกเนาะทั้งเพิ่นเป็นปวดขาน้ำยางก็บ่ไหว ก็เพิ่นกินที่แรกเพิ่นบอกโอ้ยแม่ปวดขาหายเลย
ค่ะ
เหมือนว่าเดินไม่ปวดอีกแล้วนั่งยองๆก็ไม่ปวดว่าอย่างนี้
ค่ะ
ที่นี่เพิ่นกินไปกินไปหัวใจก็ดีขึ้นเพิ่นบอกค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละแล้ว
ปัจจุบันนี้ตื่นยังได้เอาเราหยอดปากอยู่ป่ะคะ
ก็เพิ่นก็กินอยู่ค่ะแต่ว่ากินหน่อยลงค่ะแต่ว่าเพิ่นตื่นเฮ็ดกับข้าวใส่บาตรแต่ตี 4ได้แทบทุกมื้อนะคะแต่กี้
จากที่ไม่เคยทำเลย
จากที่กินเทเลเสิร์ตแล้วก็ลุกขึ้นทำกับข้าวใส่บาตรได้เลยเท่าทุกวันนี้ค่ะ ตอนจะมาก็ชวนเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเป็นสมาธิสั้นเพิ่นอยู่แบบนี้ไม่ได้เพิ่น
ดีใจบ่ค่ะ
ดีใจค่ะ
อันนี้ได้ลูกคนใหม่อีหลีแม่นบ่ค่ะ
ได้ลูกคนใหม่กินหมด10กระปุกแล้ว
กินหมด10กระปุกและจะกินต่อไป
จ้า กินต่อไปค่ะซื้อไปแล้วตั้ง 30,000
โอ้ยสุดยอดนะประทับใจมากขนาดไหนค่ะ
30,000 ซื้อไว้ค่ะ ประทับใจมากค่ะที่ได้
จะได้ลูกคนใหม่
ค่ะเพิ่นก็ตื่นใส่บาตรทุกวันเลย
โอ้
ธรรมดาเพิ่นจะไม่ใส่บาตรไม่เข้าวัดไม่อะไรแบบตื่นทีนี้ได้พอได้กินแล้วดีขึ้นก็ ตื่นทุกวันใส่บาตรทุกวัน
อยากให้บอกพี่น้องเฮาเลยค่ะว่าให้เพิ่นมั่นใจกับตัวนี้จังใดค่ะ
จ้า ค่ะจ้า จ้าดิฉันก็กินเหมือนกันเนี่ยเพราะว่า
จักขวบแล้วปีนี้
โอ้75แล้วค่ะ
วัย75ได้ซ้ำนี้เอาบ่ค่ะ
แบบว่าชอบรักษาสุขภาพกินมาหลายบริษัทแล้ว
น่า คนดูแลสุขภาพ มั่นใจกับผลิตภัณฑ์ของเจมพอขนาดไหนคะ
ค่ะมั่นใจค่ะมั่นใจ 100% เลยค่ะเพราะว่าได้ลูกค่ะ
ย้ำอีกเทื่อนึง ย้ำอีกเทื่อนึงมั่นใจประทับใจเพราะ
มั่นใจประทับใจ 100% เลยค่ะ
และเราเพราะเราได้
ได้ลูกคนใหม่ค่ะ
สุดยอดขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแม่จันทร์ผกาค่ะ
ขอบคุณค่ะพ่อสมัยที่แนะนำค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณบริษัทขอบคุณบอสด้วยค่ะ
ก็ขอบคุณบริษัทเจมพอค่ะกับบอสด้วยค่ะประธานรองประธานด้วย
สุดยอดค่ะ ขอบคุณแม่จันทร์ผกานะคะอันนี้